เราควรรอครับ เมื่อถึงเวลาของเรา แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ตายหาใหม่ได้
เกิดมาทั้งทีครับถือคติเข้าไว้ครับด้านได้อายอดครับ
คุณผู้ชมเห็นพี่ภูมิบ้างไหมคะ หายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้โห เหนื่อยมากแต่สนุกเลยนะครับคุณผู้ชม นึกถึงสมัยตอนที่เรียนอยู่เลยนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยภปรนะครับเขาจะขึ้นชื่อมากเรื่องการเล่นกีฬารักบี้ ตอนนี้น้องๆเนี่ยซ้อมกัน แต่ว่าตัวผมเองไม่ไหวแล้วครับ หายใจไม่ทันเด็กครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมขอไปปฏิบัติการรัก Mission of Love ก่อนดีกว่าครับ
หาตั้งนานแน่
เล่นกับน้องๆ
ถึงเวลาปฏิบัติการรักแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็น้องๆเขาก็รอเราอยู่แล้วด้วยนะเนาะคุณผู้ชม
มา สนุกกันดีกว่า มาตามมาครับ
ตามมาเลยค่ะ เห็นพี่ภูมิแอบเล่นรักบี้ด้วยเป็นยังไงบ้างสนุกไหมคะ
สนุกมากนะครับน้องๆครับได้ไป จับลูกบอลฟัดเหวี่ยงกับหมู่ผู้ชายชอบ
โอ้ย
ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็ต้องมีเขาเรียกว่าวิทยายุทธเสริมความแข็งแรงให้หัวใจด้วยพี่โน้ต
วันนี้เราเลยมาด้วยหัวข้อที่ว่าจะทำยังไงเมื่อเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ผิด เราจะเดินหน้าต่อไปหรือว่าจะถอยหลังดีกว่า ทำความรู้จักกับทั้งสองทีมนะคะ
ทีมของฝ่ายพี่ก่อนดีกว่านะฮะถ้าพร้อมแล้วแนะนำตัวด้วยครับ
ทีมผมชื่อทีม ตุ้งแช่
พวกเราทีม ออสออสแจ็คจิ้งแก๊ส
นี่ได้ทั้งท่าได้ทั้งเสียงสงสัยจะดูเป็นต่อก่อนเริ่มรายการเรานะคะเนี่ย
ตอน ครับ ครับ
ไหนพี่เป็นต่อมาปะคะ คนไหนคะคนไหน
นี่ ออสอะไรนะออสอะไรนะ
ออสออสแจ็คจิ้งแก๊ส
ไว้ เรามาทำความรู้จักกับสองกัปตันทีมดีกว่าครับ
ค่ะ
เชิญครับกัปตันทีมครับ
เชิญเลยค่ะ การเลย แนะนำตัวกันหน่อย
ชื่อแต๋วครับ
น้องแต๋ว
ครับ
นี่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้หรือเพื่อนๆตั้งให้ครับ
เพื่อนๆครับ
น้องแต๋วเป็นตุ๊ดเหรอครับ
ไม่ใช่ครับเกือบเป็นครับ
เกือบเป็นนั่นเองเกือบเป็นกับเป็นนี่มันแตกต่างไงครับ
เกือบก็ยังแค่เกือบพี่ถ้าเป็นแล้วจะเป็นเลยจะเป็นไงพี่เป็นไงพี่
พี่เป็นต่อนี่จริงๆชื่ออะไรคะ
น้องก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บครับ
ก๊อบแก๊บโอ้โห
ที่มาที่ไป
ตอนแรกชื่อแก๊บครับแต่เติมก๊อบไปอย่างนั้นแหละ
มาเปิดแผ่นป้ายดีกว่านะว่าจะได้หัวข้ออะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วหนุ่มๆเปิดแผ่นป้ายเลยครับ นัดกันมาแววนัดกันมาแวว เฮ้ยสองเปิดครับ น้องก๊อบแก๊บได้ถอยหลังครับ น้องแต๋วได้เดินหน้าครับ หนุ่มๆพร้อมกันไหมครับ
พร้อมครับ
พี่โน้ตพอไหวนะ
พร้อมแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เอางั้นลุยครับ
ไปลุยกันเลยค่ะ
โอ้ งานนี้ต้องเรียกว่าเป็น big surprise แห่งปีเลยนะครับ เพราะหนุ่มหล่อสองหัวหอกกัปตันทีม ตุ้งแช่ และออดออดแจ็คกิ้งแกรดเตรียมพาลูกทีมภปรมาออดอ้อน ขอคะแนนจากสาวๆกันเต็มที่แม่แต่จะหมู่หรือจ่าสมลีลาราคาคุยหรือไม่ ก็ต้องตามไปลุ้นกันต่อไป หลังระดมสมองครับ
เคยมีการท้อบ้างเวลาเจอสาวคนหนึ่งแล้วก็เราพยายามพิสูจน์ความดีเขาแล้วเขาไม่เคยเห็นความดีของเราเลย
ก็ท้อบ้างครับแต่ก็อย่าถอยครับคนเรา
มี ไม่ถอยใช่ไหม
ครับ
มีการให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
บอกว่าด้านได้อายอด
ถูกต้องแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เชียร์พวกผมไว้นะครับตุ้ง
ถ้าเราเจอคนที่ใช่ในเวลาไหนก็ตามเราจะเดินไปบอกเขาเลยไหมคะว่าเรารู้สึกยังไง
เดินไปบอกเลยครับ
และถ้าเขาบอกว่าเขามีคนที่ถูกใจอยู่แล้วล่ะคะ
ก็เราถอยไปตั้งหลักก่อนครับ เชียร์ทีมผมนะครับออดออดแจ็คจิ้งแกรนพร้อมไหม
เราก็มี Love Tutor ที่จะมาให้ข้อคิดเห็นดีๆกันด้วยกับคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ
บอกครับ
วันนี้เรื่องน่าสนใจอีกแล้ว
ครับผมหัวข้อเราสนุกทุกสัปดาห์เลยนะครับเอาละครับปรบมือได้ออนๆนะครับ
ได้ค่ะ
โจทย์ของผมคือถอยหลังนะครับจากทีมออดออดแจ็คจิ้งแกรด ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ไม่อยากให้คนที่เรารักต้องหนักใจ ข้อสองครับ เราไปถูกที่แล้วครับแต่ผิดเวลาเขามีคนที่เขา ชอบอยู่แล้ว อีกอย่างครับเราหน้าไม่ด้านพอครับ เราควรรอครับเมื่อถึงเวลาของเราแต่ไม่เป็นไรครับไม่ตายหาใหม่ได้ หน้าตาเราก็ดีครับไม่ง้อใคร สโลแกนออดออนนะครับ หน้าตาดีมีรถใช้โทรศัพท์มีกล้อง
อ้าวตอนนี้ปรบมือดังต้อนรับตุ้งแช่ครับ
เลยค่ะ
คนเราครับเป็นลูกผู้ชายครับถอยหลังไม่ได้ครับเกิดมาเป็นผู้ชายทั้งทีครับอย่าไปถอยเลยครับหลังเดินหน้าไว้ดีกว่าครับ เราควรทำดีให้เขาเห็นนะครับเขาจะเห็นความดีตัวเราอย่าไปทำไม่ดีกับเขาเลยครับประชดเขาไร้สาระครับทำดีเขาเห็นดีกว่าครับ เราควรลองชอบเขาเพื่อให้รู้ครับว่าเราเป็นคนยังไงเขาอาจจะเลิกกับแฟนเก่าเขาก็ได้ครับแล้วคบกับเราแฟนใหม่ที่หน้าตาดีกว่าเดิม คนเราครับเกิดมาทั้งทีครับถือคติเข้าไว้ครับด้านได้อายอดครับซื้อเข้าไว้ครับสักวันนะครับหันมาชอบเราเองนะครับถึงจะอกหักแต่ก็ยังไม่เป็นไรดีกว่าเสียใจที่ถอยหลังเพราะความกลัวเกิดมาทั้งทีสู้ต่อไปชีวิตจะมีพรุ่งนี้เสมอครับ ครับ
เดี๋ยวส่งหน่วยปฏิบัติการไปสอดแนมเลยนะคะกองเชียร์ของเราว่าจะคิดเห็นยังไงบ้าง
ขอไปตามทางนิ้วของน้องเลยครับคนไหนครับ น้องเอกแก้วมังกรอยู่ไหนครับ
ชอบสาวคนหนึ่งมากเลยเนี่ยแต่รู้ว่าเขามีแฟนแล้วเนี่ย เอกจะบุกไปข้างหน้าหรือเอกจะถอยหลังครับ
เดินหน้าครับผมไม่เคยถอยหลังให้ใครครับ
ชอบใครสักคนหนึ่ง ที่มีแฟนอยู่แล้วจะลุยต่อไปหรือว่าไดโนจะถอยหลังครับ
ลุยต่อครับ
แล้วทำให้ผู้หญิงเขารู้ได้ไงว่าเราสนใจเขา
บอกเขาให้เขารู้ครับผมจะตามตื้อเสมอครับ
เคยแอบปิ๊งสาวที่มีแฟนมาแล้วไหมครับ
เคยครับ
ลุยต่อหรือว่าโต๊ะถอยหลังครับ
ถอยหลังครับ ให้เขามีความสุขกับคนที่เขารักดีกว่าครับ
เหรอ
มีทางที่บอกว่าเดินหน้าแบบดับเครื่องชนลุยไปเลย
ใช่
แล้วก็ถอยหลังแบบสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษนะคะเนี่ยเราก็จะมาหาทางออกนะคะที่ถูกต้องกันกับกูรูเลิฟของเราค่ะคุณหมอพันศักดิ์ขอเสียงปรบมือให้คุณหมอด้วยค่ะ
ผมจะอภิปรายเฉพาะเดินหน้ากับถอยหลังนะครับ ประเภทกลับหลังหันวิ่งหนีไม่เอานะครับ
ครับ
เพราะว่าลูกผู้ชายถ้าเกิดเจอของอะไรที่เราสมควรจะเสนอตัวแล้วกลับหลังหันวิ่งหนีนั้นนะครับ ไม่ได้เด็ดขาดนะครับต้องบอกไว้ก่อนถอยหลังนี่แปลว่าเราเดินถอยหลังนะไม่ใช่กลับหลังหันนะครับใช่ไหม เพราะฉะนั้นการถอยหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกผู้ชายทุกคนควรจะต้องรู้ว่าถ้ายังไม่ถึงจังหวะถอยสักนิดหนึ่งก่อน ถอยหนึ่งก้าวเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าอีกหลายๆก้าวการจะประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับจำ3คำนี้ไว้เลยนะครับจำไว้ให้มั่นๆเลย ถ้าจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จต้องรู้จักรอโอกาส ต้องรู้จักรอโอกาสอย่างใจเย็นไม่ใช่รอโอกาสอย่างหงุดหงิดหรือใจร้อน อันที่สองโอกาสมาต้องฉวยโอกาสอย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไปเด็ดขาดนะครับเพราะบางทีมันจะไม่มาอีก อันดับที่สาม ถ้าสุดยอดฝีมือต้องรู้จักสร้างโอกาส เพราะฉะนั้นถ้าเรามานั่งมองว่าเดินหน้ากับถอยหลังเนี่ยถ้าเดินหน้าก็อย่าเดินหน้าอย่างบุ่มบามอย่าหน้าด้าน ถ้าถอยหลังก็ถอยสักก้าวสองก้าวแล้วดูจังหวะที่จะเดินหน้าถ้าถึงจังหวะเรานึกออกไหมครับเขาเรียกว่าถอยหลังรอโอกาสเดินหน้าก็ต้องเดินหน้าดูโอกาสถ้ามีความรักในวัยรุ่นที่เป็นแบบนักเรียนเนี่ยโอกาสจะได้เป็นคู่ครองแต่งงานกันน้องรู้ไหมครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ 2% ครับน้องยังมีโอกาส 98% ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาส 98% เราทำอย่างสุภาพบุรุษผู้มีวัฒนธรรมดีงามเราก็ไม่ควรจะไปแย่งใครเขา แต่เราต้องเสนอตัวเหมือนกันแต่เสนอตัวเลือกแบบมีวัฒนธรรมมีคุณธรรมมีจริยธรรมว่าเราก็เป็นคนหนึ่งซึ่งสนใจคุณนะแต่เราไม่ใช่เป็นตัวเลือกนะเราไม่ใช่ตัวสำรองเราเป็นตัวหนึ่งซึ่งเสนอตัวและถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าเราเป็นคนคนนั้นในอนาคตเมื่อโอกาสมาถึงเราเราก็ฉวยโอกาสแล้วสร้างโอกาสที่เราคิดอยู่ให้ประสบความสำเร็จจำไว้นะครับรอโอกาสฉวยโอกาสแล้วก็สร้างโอกาสได้ทุกอย่างในโลกนี้รวมทั้งความรักด้วยครับ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร